เอาเรื่องเลขก่อน คือพอคุณสุรชัยแกพูดอย่างนี้ และแกเอาโพยมาให้ด้วย แกจดเอง เราก็เลยไปเทียบครับ นักข่าวเราไปเทียบกับตอนไลฟ์ของกกตไลฟ์นับคะแนน เฮ้ยจริงอะ
อืม
มันเป็นเลขชุดอย่างนี้จริงๆ คุณผู้ชม คือผู้สมัครอะลงโหวตคะแนนออกมาเป็นเลขชุด สาม ยี่สิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ห้า หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เหมือนอย่างนี้เป๊ะๆเลย เอายกตัวอย่างอย่างบัตรลงคะแนนกลุ่ม สิบเก้า ทีมงานเอาเพจต่อไป กลุ่ม สิบเก้า นี่มาเป๊ะๆอย่างนี้เลยเนี่ย สาม ยี่สิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ห้า แม้ใจตรงกันเนาะ
คือการเลือกผู้สมัครเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องแปลก สมมติเห็นว่าหมายเลข ยี่สิบสอง มีคุณสมบัติเหมาะสม
เอาเราก็อาจจะเขียน ยี่สิบสอง สามห้า
ใช่
หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ก็ได้
ทำไมมันถึงต้องมาแบบเรียงแบบนี้เสมอไป
เป็นเลขชุด
น่า
อ่ะดูอีกสักตัวอย่างกลุ่ม สิบแปด หน่อย กลุ่ม สิบแปด ก็มีอีกชุดหนึ่งนะ จดไหมคุณผู้ชมเผื่อสนใจ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด สิบแปด สามสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสิบเอ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เป๊ะ
อืม
เรียงเลย อีกสักกลุ่มนะ
ค่ะ
กลุ่มหก กลุ่มหกก็จะมาเป็นเซตนี้ฮะ สามสิบสาม เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบเก้า สิบหก เก้าสิบสามแม่ หรืออีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็น สิบหก สามสิบสาม เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบเก้า สิบสาม เป๊ะ ไม่รู้ทำไมเนาะใจตรงกันว่ะ อ่ะส่วนเรื่องเครื่องแต่งกายที่บอกว่าคล้ายกันเนี่ยคือนอกจากคุณสุรชัยแล้วมันก็จะไปตรงกับเพจไอรอเพจไอรอก็โพสต์เมื่อเช้าบอกว่าดูสิแต่งตัวเหมือนกันเลยนี่นะก็จะเป็นเสื้อสีเหลืองนะแล้วก็มีสูทเรียบๆสีดำนะแฟ้มเนี่ยยังเหมือนกันเลย
ค่ะ
แล้วไอรอเขาไล่เวลาแหมเขาช่างสังเกตด้วยตูนเขาบอกตอนกลับรถตู้สามคันมารับทะเบียนบุรีรัมย์นะ
หนึ่งคัน
หนึ่งคัน
ค่ะ
อีกคันหนึ่งทะเบียนกรุงเทพนะแล้วก็อีกคันหนึ่งก็เป็นทะเบียนกรุงเทพเอาประมาณนี้นะของไอรอนะเขาก็ตั้งข้อสังเกตนะครับแต่งกายเหมือนกัน
ค่ะ ซึ่งจริงๆประเด็นของไอลอเนี่ยค่ะ เขาตั้งข้อสังเกตเอาไว้หลายเรื่อง คือเกาะติดเรื่องนี้อ่ะเรื่องหนึ่งก็คือการแต่งกายใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วก็เดินทางไปมาด้วยกันเป็นหมู่คณะ
ครับ
แต่ใต้โพสต์ไอลอก็บอกแต่มันก็อาจจะไม่แปลกก็ได้ ที่คนจะแต่งกายเหมือนกัน
อ่า
แล้วก็อาจจะเพื่ออำนวยความสะดวกหรือลดค่าใช้จ่ายก็เลยไปกลับด้วยกัน
แฟ้มยังแฟ้มเหมือนกันเนาะ
แต่ประเด็นนี้น่าสนใจค่ะ เรื่องจังหวัดที่ได้สวมากที่สุด เมื่อวานเราได้นำเสนอไปแล้วนะคะ ว่าอันดับหนึ่งของประเทศคือบุรีรัมย์เนาะ
ครับ
บุรีรัมย์เนี่ยมีว่าที่สวสิบสี่คน ถัดมาเมื่อวานเราบอกจังหวัดข้างๆ ก็คือสุรินทร์นั่นแหละค่ะ
อืม
สุรินทร์เนี่ยเจ็ดคนเลยนะ คือกรุงเทพเนี่ยใหญ่มากเนาะ กรุงเทพเก้า
อืม
แต่สุรินทร์นี่เจ็ดคน วันนี้ไอรอบอกอ๋อมีเพิ่ม ไอรอไปดูมาแล้ว ท็อปแปด ก็คือจังหวัดที่ได้สวมากที่สุดแปดจังหวัดอะค่ะ เป็นพื้นที่ภูมิใจไทยทั้งนั้นเลยค่ะ คุณยิ่งชีพอัชฌานนท์ผู้อำนวยการไอลอนะคะเขาบอกว่าเขาไปแกะรอย top แปดมาแล้วที่มีคนเข้ารอบเลือกควายเยอะผิดปกติเป็นจังหวัดที่พรรคภูมิใจไทยครองพื้นที่คือมีสสเกินครึ่งจังหวัด หรือทั้งจังหวัด มีอยุธยาบุรีรัมย์สตูลอ่างทองอำนาจเจริญยโสธรสุรินทร์และเลยรวมแล้วแปดจังหวัดนี้ว่าที่สวห้าสิบสองคนเป็นความผิดปกติในลักษณะรวมกันเราอยู่แยกหมู่เราได้เป็นสว
เออ
แล้วก็บอกว่ากลุ่มจังหวัดเหล่านี้เนี่ยนะคะคือมันเห็นชัดเจนแล้วว่ามีสัดส่วนสสภูมิใจไทยมากที่สุดแล้วพอไปดูยกตัวอย่างเช่นบุรีรัมย์หรือเลยคนที่ได้คะแนนเนี่ยเกาะกลุ่มสูงมากคือคนที่ได้นี่คะแนนจะสูงปี๊ดเลย ส่วนคนแพ้เนี่ยแพ้เลยอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจค่ะไอลอเขาบอกว่าผู้สมัครบางรายอาจขาดคุณสมบัติสมัครไม่ตรงกลุ่มมีลักษณะต้องห้ามแล้วมันมีโทษตามกฎหมายนะว่าแล้วไอลอเขาก็พูดถึงว่าที่สวท่านหนึ่งท่านนี้ได้แล้วนะ
ครับ
อยู่ในกลุ่มสิบสองกลุ่มผู้ประกอบอุตสาหกรรมชื่อคุณปุณณภาจินดาพงษ์จากจังหวัดเลยค่ะแล้วก็บอกว่ามันมีประกาศปปชว่าคุณปุณณภาเนี่ย มีการเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินค่ะว่าคุณปุณณภาเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเลย
อ้าว
ซึ่งไม่ได้นะ
ไม่ได้ผิดแล้ว
กฎหมายเนี่ยบอกไว้เลยว่าลักษณะต้องห้ามผู้สมัครสวต้องไม่เป็นหรือเคยเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นคือถ้าจะเป็นต้องเว้นวรรคห้าปีทีนี้ไอลอเขาไปมองว่าประกาศฉบับนี้ค่ะเป็นประกาศเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แปลว่าเว้นวรรคไม่ถึงห้าปีนะสิ
อืม
ทีมข่าวในจังหวัดเลยตรวจสอบกันให้ควักเลยนะคะก็ไปเจอเจ้าหน้าที่ คือเจ้าหน้าที่ของ เอ่อกกตจังหวัดเลยค่ะเขาตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นพบว่าคุณปุณภาเนี่ย ได้รับการเลือกตั้งเป็นสอบจเลยปีห้าเอ็ดเลยนะท่านผู้ชม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และพ้นตำแหน่งเมษายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
เอาก็เกินอ่ะดิ
เกินสิคะถ้าถ้าห้าห้าเกินแต่เผอิญว่าประกาศอ่ะมันเป็นประกาศปีหกสามอ่ะ
ได้นะ อ๋อ
เออเพราะฉะนั้นเบื้องต้นก็เป็นแบบนี้